สวัสดีครับลูกค้าวันนี้มาพบกับช่างทำมีด Art Knife นะครับวันนี้ทางร้านมีมีดมาลงโชว์ครับลูกค้าชุดนี้เป็นงานสั่งทำนะครับลูกค้าสั่งทำมาสิบเล่มนะครับตอนนี้เสร็จพร้อมส่งแล้วครับผม ชุดนี้วัสดุเป็นเหล็กสูบเก้าอบชุบบ่อเกลือครับใบยาวสิบนิ้วสันหนา เจ็ดถึงแปด มิลครับด้ามเป็นไม้พยุงครับที่ด้ามยึดด้วยหมุดทองเหลืองสามจุดมีท่อทองเหลืองหนึ่งจุดเพื่อร้อยเชือกนะครับแล้วก็มีหมุดโมเสกหนึ่งจุดนะครับเพิ่มความสวยงามครับตรงใบมีดมีร่องเลือดทั้งสองฝั่งนะครับลูกค้า ปาดใบแบบทิ้งรอยคมให้สวยๆเลยครับตัวนี้ งานเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถกรีดกระดาษได้งานทางร้านรับประกันตลอดการใช้งานเลยนะครับลูกค้า สามารถพกเดินป่าฟันไม้ใหญ่ได้ครับแล้วก็สามารถฟันไม้ไผ่ได้ตาไม้ไผ่ก็สามารถฟันได้ครับ ท่านใดสนใจสามารถสั่งทำได้นะครับราคาสั่งทำอยู่ที่เฉพาะเล่ม หนึ่งพันแปดร้อย บาททำซอง Kydex บวกเพิ่ม แปดร้อยห้าสิบ บาทสามารถเลือกสีได้ครับขอบพระคุณมากครับลูกค้าที่ไว้วางใจให้ช่างทำมีด Art Knife ได้ดูแล ท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ หก สี่ สาม หนึ่ง สี่ แปด แปด สาม สอง เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line เลยนะครับลูกค้าขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ